โมกหนูลา หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่ง สนใจทักได้ครับ โมกหนูลาเป็นที่นิยมทำบอนไซมาก ต้นนี้ต้นอวบๆลำต้นใหญ่ โคนใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่งเท่านั้น ทักได้ครับ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งต้นครับ วันนี้มีนำเสนอสองต้น ต้นนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่งเช่นเดียวกันครับ เทียบกับนิ้วมือ โคนใหญ่ๆ หนึ่งพันสองร้อยเท่านั้น
ตัวเนี้ยมันแสบ ไปไหนหมดเนาะ
ต้นนี้น่าจะเป็นพันธุ์ใบใหญ่ครับ นี่คือพันธุ์ใบเล็ก โมกหนูลาพันธุ์ใบเล็ก ครับสนใจก็ทักมาได้ วันนี้นำเสนอสองต้น ต้นใหญ่ๆอวบๆโคนใหญ่ๆครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ ต้นละ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งเท่านั้น